One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีเมษนะคะ จะดูดวงทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าราศีเมษในเดือนตุลาคมเนี่ยความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวไลน์ขึ้นไว้ให้ตลอดนะคะ ไม่ใช่ไลน์แอดนะคะ เป็นไลน์ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็ จิ๊บได้อธิษฐานและเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้รับคำทำนายไปเลยว่าความรักในเดือนตุลาคมเนี่ย ความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับราศีเมษมามาดูดวงให้กับคนโสดก่อนแล้วเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนมีคู่นะคะ คนโสดแบบมีคนคุยค่ะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนคุยในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยในราศีเมษที่เป็นโสด โสดอยู่นะยังไม่ใช่แฟนคุยกันแล้วค่อนข้างจะขัดแย้งกันทางความคิดนะคะ เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ค่อนข้างลึกซึ้ง รู้สึกมั่นคง รู้สึกลึกซึ้งกับคนคนนี้มาก รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเต็มไปด้วยความผูกพัน แต่ว่าความคิดเห็นช่วงนี้ขัดแย้งมาก แล้วก็เราจนเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเห็นแก่ตัว อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกับจีบเหลือเกิน ลุกเหลือเกิน จะเอาให้ได้เหลือเกิน อารมณ์มันประมาณนี้นะ แต่ว่าความสัมพันธ์จริงๆในตำแหน่งของความสัมพันธ์เป็น The Lover มันเป็นความรักที่ยังรู้สึกว่ามีอารมณ์ของความรัก มีความรู้สึกว่าคิดถึงโหยหา แต่ว่ามันยังมันรู้สึกได้ว่าช่วงนี้ มีตัวเลือกหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้ คือโดยรวมแล้วถือว่าดีนะ เพราะมีสิบเหรียญอยู่ในบทสรุป ความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะมั่นคงลึกซึ้ง แต่ว่ามันยังสามารถเลือกได้อยู่ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีความรู้สึก puppy love อยู่ ยังมีความรู้สึกรัก คิดถึงโหยหาอยู่ The Lover เนี่ยมันขึ้นมาแปลว่าความเต็มเปี่ยมกับความรู้สึกรักครั้งนี้ยังมีอยู่ แต่ว่าให้ระวังว่าช่วงเดือนตุลาคมอะค่ะ จะมีเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันจนทำให้รู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะ เอ่อ ค่อนข้างเห็นแก่ตัวหรือเปล่า คิดแบบนี้เอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ รักตัวเองมากไปหรือเปล่า หรือไม่ยอมขยับอะไรหรือเปล่า ส่วนอีกฝ่ายนึงก็บู๊เหลือเกิน สู้เหลือเกิน เฮ้อ เอาหน้าทำเถอะ นู่นนี่ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คือมันจะตรงกันข้ามกัน แล้วความคิดเห็นมันก็ขัดแย้งกันนะคะ อ่ะก็ถือว่ายังคุยกันได้เรื่อยๆ เพราะว่าอารมณ์แห่งความรักยังมี แต่ว่าความขัดแย้งเนี่ยมันยัง มันก็เข้ามาด้วยนะคะในเดือนตุลาคมมาดูในส่วนของคนที่โสดสนิทบ้างนะคะ ราศีเมษโสดสนิทความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนตุลาคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะมีโอกาสจะได้พบเจอกับใครบางคนโดยการเดินทางมาหากันหรืออาจอาจจะได้เดินทางมาพบเจอกับใครบางคนน่ะเออหรืออาจจะเจอกับใครบางคนในระหว่างที่เดินทางมีโอกาสที่จะเดินทางแล้วพบเจอกันหรือเดินทางไปหาใครบางคนเพื่อพบเจอแล้วมันก็ค่อนข้างรู้สึก ว่าเออ ดีจังได้เจอคนนี้อารมณ์แบบนี้นะคะมีอารมณ์เหมือนได้คิดถึงใครบางคนได้เจอกันแล้วได้รู้สึกคิดถึงแต่จริงๆคุณก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ดีเพราะคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาไม่ชอบเราเพราะยังรู้สึกขาดแคลนความรักอยู่และยังรู้สึกดูถูกตัวเองหรือไม่ก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่ไม่โอเคกับเราหรือเปล่าหรือว่ามีคำพูดต่างๆนานาที่เรารู้สึกไม่ดีกับคำพูดของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมีโอกาสเจอใครบางคนค่ะระหว่างเดินทางหรืออาจจะนัดเจอกับใครบางคนนะคะแล้วก็คิดถึงเขาซะด้วยแต่ว่าเอาเข้าจริงยังไม่ค่อยแน่ใจแล้วบางครั้งดูถูกตัวเองหรือเขาอาจจะมีคำพูดบางคำทำให้เรารู้สึกเจ็บแสบทำให้เราไม่แน่ใจว่าเขาชอบเราหรือเปล่านะคะอันนี้สำหรับราศีเมษนะคะเพราะฉะนั้นคำพูดค่อนข้างเจ็บแสบแม้จะเจอคนที่ถูกใจนะคะสำหรับราศีเมษในเดือนตุลาคมที่เป็นโสดแบบโสดสนิทมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้เขาว่า เเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมังกรหรือไม่นะถ้าไม่ใช่คนที่เกิดในราศีมังกรอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสีเทาๆหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสีเทาความสีเทาอันนี้ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ได้ผิดแปลกอะไรอย่างเช่นตำรวจตำรวจถือว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสีเทาเพราะว่าความผิดความถูกกลายเป็นความสีเทาเขาอาจจะเป็นอาชีพสุจริตค่ะแต่ว่ามันเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยอาชีพเช่นตำรวจทนายความอัยการผู้พิพากษา หรือเจ้าหน้าที่ในเรือนจำอย่างนี้ก็ได้นะเออหรือทนายความก็ได้นะอารมณ์ประมาณนี้เขาจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสีเทาๆนี่คือลักษณะของเขาหรือไม่อย่างนั้นเขาจะเป็นคนที่ติดอะไรบางสิ่งบางอย่างติดในที่นี้อาจจะไม่ใช่ติดการพนันอาจจะไม่ใช่ติดยานะเออหรือจะเป็นสองอย่างนั้นก็ได้ <laughs> หรือถ้าดีกว่านั้น ติดอะไรนะที่ผู้ชายเขาชอบเล่นกันอ่ะอืมเออถ้าใครรู้พวกหุ่นยนต์อ่ะเออที่ราคาแพงๆอ่ะเราก็ไม่เข้าใจนะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเรียกว่าอะไรเออบางคนก็บ้าหนักมากติดหนักมากติดเกมหนักมากอะไรแบบนี้ชอบดูหนังโหดมากอะไรแบบเนี้ยเออติดแบบติดสุดๆอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนี่คือลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะแล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นอาจเป็นคนที่ได้เดินทางมาหาคุณ หรือพบเจอกันโดยบังเอิญโดยการเดินทาง หรืออาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันแล้ว แล้วก็ห่างหายกันไป แล้วได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่ง เป็นคนที่ค่อนข้างเปย์เป็นคนที่ค่อนข้างตามใจ เป็นคนที่พยายามปรับปรุงแก้ไขเรื่องความรักเพื่อให้เกิดผลดีขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยตามช้อยเนี้ยจะเป็นคนเก่าก็ได้นะเนี่ยจะเป็นคนใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยนะเนี่ยเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยแต่ว่าไพ่ขึ้นไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าเก่าหรือใหม่แต่ลักษณะประมาณนี้นะคะ มาดูกันต่อว่าแล้วราศีเมษในเดือนตุลาคมเนี่ยคนที่เป็นโสดควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคนโสดค่ะ คนโสดควรทำอย่างนี้ค่ะคุณควรที่จะ กลับไปคืนดีกับคนรักเก่าที่เข้ามาเออหรือไม่ก็ง้อขอคืนดีกับคนที่คุยอยู่แล้วผิดใจกันคุณควรง้อถ้าคุณยังอยากสานความสัมพันธ์ต่อไปเพื่อความสัมพันธ์ที่มั่นคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิมสรุปก็คือราศีเมษเดือนตุลาคมถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรควรง้อคนรักนะคะแม้มันจะรู้สึกน่าเบื่อจังเลยกับการที่จะต้องง้อเอาเหอะมันเป็นการแสดงออกว่าคุณสู้เพื่อความรักในครั้งนี้นะคะไพ่แนะนำราศีเมษที่เป็นโสดในเดือนตุลาคมแบบนี้นะคะลองดูแล้วกันถ้าเดือนนี้ทะเลาะกันไพ่บอกว่าให้เราเป็นคนง้อนะคะราศีเมษ อุ้ย สำหรับราศีเมษที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนตุลาคมนะคะอ่ะมาดูกันเลยคนที่มีคู่แล้วราศีเมษความรักในเดือนตุลาคมเริ่มจากความสัมพันธ์ก่อนเลยค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณในเดือนตุลาคมนะคะราศีเมษไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าโอ้ย happy สุขสดใสค่ะไพ่สิบเหรียญนะ ไพ่ The Sun นะมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าคุณรู้สึกดีมีความสุข คุณและคนรักของคุณรู้สึกมั่นคงกับความรักนี้และรู้สึกมีความสุขมากๆคือพลังงานของสองใบนี้นะซึ่งมันอยู่ไพ่ตัวตนของคุณทั้งสองคนเพราะฉะนั้นมันบอกได้เลยว่าคุณรู้สึกมั่นคงกับความรักและมีความสุขกับความรักครั้งนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย สำหรับราศีเมษที่มีคู่เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่คุณรู้สึกมั่นคงกับความรักอบอุ่นกับความรักและแน่ใจที่สุดว่านี่คือความรักที่คุณ รู้สึกว่าโชคดีที่สุดนะคะและแถมในตำแหน่งของความสัมพันธ์นะมีไพ่สี่ไม้เท้าแปลว่าคบกันไปเรื่อยๆนานๆยาวๆนะคะแต่ว่าไพ่บทสรุปของเดือนนี้นะความสัมพันธ์ของคุณดีอยู่แล้วแต่ว่าไพ่บทสรุปเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการน้อยใจเรื่องของการลังเลใจคือน้อยใจแหละก็เลยลังเลใจเล็กน้อยประมาณนี้แค่นี้ไม่มากแต่โดยรวมจริงๆแล้วอ่ะความรักของคุณอ่ะอบอุ่นมากแล้วดีมากแต่มีเรื่องน้อยใจและลังเลในเดือนตุลาคมนะคะมาดูในเรื่องของความรู้สึกแบบเจาะลึกนะคะมาดูกันว่าคู่ของราศีเมษเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนตุลาคมไพ่บอกแบบนี้นะคะคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเอ่อพลังงานอาจจะสลับกันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีเมษเองก็เป็นไปได้นะคะคู่ของคุณรู้สึกผิดหวังในบางเรื่องรู้สึกเหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งแบบครั้งใหญ่รู้สึกว่าความคิดเห็นขัดแย้งกันซะเหลือเกินรู้สึกหงุดหงิดง่าย ถ้าเขาไม่หงุดหงิดเองก็เป็นเขารู้สึกว่าราศีเมษหงุดหงิดมีสองอย่างและที่สำคัญคู่ของคุณมองไปที่เรื่องของงานเป็นสำคัญเรื่องงานคือเรื่องใหญ่เรื่องรักคือเรื่องรองเพราะมันอบอุ่นและมันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจึงเน้นไปที่เรื่องงานนะคะแต่ว่ามีเรื่องที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันคิดเห็นต่างกันมากแล้วมันจะนำพาไปสู่การทะเลาะกันได้ง่ายและเรื่องนี้ทำให้เขาหงุดหงิดแค่นั้นเองนะคะเอามาดูกันต่อสำหรับราศีเมษเองคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนตุลาคมค่ะไพ่บอกแบบนี้นะราศีเมษ คุณเองรู้สึกว่าคนรักเป็นคนที่ดีมากหรือตัวคุณเองรู้สึกว่ามีความสุขกับการที่ที่ถูกคู่รักของคุณดูแลหรือคุณได้ดูแลคนรักรู้สึกอบอุ่นในเรื่องนี้รู้สึกทุกดีทุกครั้งที่ได้เจอกันรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้กลับมาพบเจอกันคือมันดีไปหมดในเรื่องของความรู้สึกของคุณคุณรู้สึกว่ามันมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกันคิดเห็นไม่ตรงกันต้องปรับความเข้าใจกันต้องคุยกันคุณเองก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างแล้วก็คิดมากอยู่บ้างนะคะน่าจะเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันนั่นแหละก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกอย่างนี้นะคะแต่ว่าคนที่รู้สึกรุนแรงมากก็คือคู่ของราศีเมษนะคะแต่พลังงานอาจจะสลับกันก็ได้แต่ก็มีเรื่องให้คิดมากแล้วก็เรื่องให้ให้ตึงเครียดหรือว่าอึดอัดอยู่นะคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วราศีเมษเนี่ย ควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนตุลาคมสำหรับคนที่มีคู่แล้วไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า อ่า คุณน่ะอาจจะคิดมากแหละมีความคิดมากอาจจะรู้สึกว่าผิดหวังในบางเรื่อง เพราะว่าการเร่งรีบในเร่งรีบในการเดินทางเกี่ยวกับการทำงานหรือการเร่งรีบในการเดินทางหรือการที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนมันทำให้เกิดความผิดหวังคุณยังไม่อยากขยับอะไรเลยคุณรู้สึกว่ามันขยับอะไรไม่ได้เลยความรักมันก็ดีนี่แหละแต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่บ้างไพ่บอกแบบนี้นะเอาเป็นว่าไพ่แนะนำว่าใช่คุณอาจจะรู้สึกแย่ในบางเรื่องนะคุณจะคิดมากคุณจะรู้สึกว่ามันได้น้อยกว่าที่คิด มันผิดหวังเพราะว่ามันหวังไว้มากกว่าที่คิดอืมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะโดยเฉพาะเรื่องของความรีบร้อนเรื่องของการเดินทางเรื่องของการรีบเร่งการเดินทางต่างๆเนี่ยทำให้เกิดปัญหามันอาจจะทำให้ความรักของคุณหลวมลงก็จริงแต่ว่าคุณไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไพ่แนะนำนะไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆปล่อยมันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากอ๋อลืมขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยขอบคุณจริงๆนะคะ